สุขสันต์วันเกิดอลิซอธิษฐานสิ เดี๋ยวก่อนบีสกับ Rapunzel อยากเล่นเพลงให้เธอ เป็นการเริ่มต้นปาร์ตี้ที่ ตอนนี้ก็เป่าเค้กได้แล้ว ว้าว ของขวัญใหญ่มากเลยบีส ยังมีอีกงั้นเหรอ ในที่สุด ฉันคิดว่าของขวัญของเธอเพิ่งจะกระโดดหนีไปนะอลิส เย้ ได้เวลาเพ้นหน้าแล้ว เธอดูตลกมากเลยอะอลิส พิญญาต้าเหรอ น่าสนุกจัง ลูกโป่งวันเกิด เจ๋งอะ โอ้โอ เละเทะไปหมดเลยอะเดี๋ยวก่อน เธอมองดูอะไรอยู่อะอลิส เย้ เค้กของเธอยังไม่เป็นไร มันคือเทียนวิเศษ มันไม่ยอมดับอะ เล่นในสวนกันสนุกไหมทุกคน แต่เธอเลอะโคลนไปหมดแล้ว ต้องไปอาบน้ำแล้วล่ะ ฉันคิดว่าอลิสกับบีสดูจะไม่ค่อยชอบนะ ดูสิ พวกเขาทิ้งรอยเท้าเปื้อนโคลนไว้เต็มเลยอะ โอ้ไม่ เลอะโคลนไปหมดแล้ว นี่มันไม่โอเคนะทุกคน การอาบน้ำน่ะดีสำหรับเธอแน่นอน ไม่เอานะเจ้าหญิงนิทรา พวกเขายอมทำทุกอย่างเลยเพื่อจะไม่ต้องอาบน้ำอ่ะ ใช่แล้วด้วยสบู่โคลนทั้งหมดจะหายไปอย่างง่ายดาย ว้าวพวกเธอสะอาดมากเลย แต่ตอนนี้เจ้าหญิงนิทราเปื้อนโคลนไปทั้งตัวเลย รออาหารกันอยู่เหรอทุกคน ไม่วูฟเธอไม่ควรทำตัวแบบนั้นที่นี่นะ ฉันว่านั่นก็ไม่โอเคเหมือนกันนะ Rapunzel ได้เวลากินแล้วทุกคน ยี ดูสิไม่เห็นต้องเสียงดังเลย อุ๊ปส์ ได้เวลาไก่งวงแล้ววูฟ เธอควรจะระวังมากกว่านี้นะ เธอแน่ใจนะว่านี่ถูกต้อง Rapunzel ไม่ต้องทะเลาะกันสาวๆ เค้กน่ากินจัง อย่างน้อยวูฟก็ได้กินอะไรบ้างนะ แค่นี้ก็เรียบร้อยราชินีหิมะเก็บ Pop It ไว้ในที่ที่ปลอดภัย เฮ้ยเธอมาทำอะไรที่นี่น่ะวูฟ โอ้ไม่เขาพยายามที่จะขโมย Pop It ของราชินีหิมะ ราชินีหิมะวางกับดักทุกอย่างไว้เต็มเลย โอ้โอ้เขาเจอห้องนอนของราชินีหิมะแล้วอะ โชคยังดีที่ Pop It ถูกป้องกันไว้ด้วยเขาวงกตเลเซอร์ โอ้ไม่ เขาจะขโมยมันแล้ว อีปากเธอเหม็นเนอะบีส ฉันคิดว่าเบลอยากให้เธอไปหาหมอฟันนะ ฉันคิดว่าเขาไม่อยากไปอ่ะ เดี๋ยวก่อน เธอจะไปไหนน่ะ ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางหนีแล้วนะ ดูสิบีสมันไม่ได้ดูน่ากลัวเลยนะ อย่าห่วงไปเลยบีสวูฟจะช่วยดูฟันให้เธอเอง ดูเหมือนว่าท้ายที่สุดแล้วจะไม่มีหมอฟันสำหรับเธอนะ โอ้ว้าวอลิสพร้อมแล้วที่จะกระโดดลงมาจากสไลเดอร์ เบลดูจะไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะ เธออยากจะเล่นสไลเดอร์ด้วยมาบีส ว้าว นี่มันเจ๋งสุดๆไปเลยเจ้าหญิงนิทรา เธอแน่ใจนะว่าอยากลองอะบีส มันดูอันตรายหน่อยๆนะ เอาเลย เธอทำได้ เธอคิดว่าจะทำอะไรแบบนั้นไหวไหมอะ เย้ บางทีพวกเขาอาจจะอยากเห็นอะไรตื่นเต้นกว่านี้ ดูสิบีส เบลชอบที่เธอไม่ทำอะไรเสี่ยงๆนะ แคมปิ้งในป่าเหรอทุกคน ดูน่าสนุกจังเลย ดูเหมือนเป็นเวลาที่เหมาะสุดๆกับการเล่าเรื่องสยองขวัญ ใช่ไหมเจ้าหญิงนิทรา นั่นอะไรนะ่ะ ระวังนะสัตว์ประหลาดน่ากลัวซ่อนอยู่ในความมืด นั่นไม่ใช่สัตว์ประหลาดมันคือผีน้อย เขาต้องพลัดหลงกับพ่อแม่แน่เลย ใช่แล้วทุกคนเราต้องช่วยเขาตามหาครอบครัว สุสานก็เหมือนรีสอร์ทของผีฉลาดมากเลย เธอพกอะไรมาด้วยหรอผีน้อย เสียงหน้าขนหัวลุกอีกแล้วหรอ ต้องเป็นสัตว์ประหลาดน่าเกลียดแบบไหนถึงส่งเสียงแบบนี้นะ มันไม่ใช่สัตว์ประหลาดนั่นมันอลิส ดูเหมือนว่าเธอจะได้รับน้ำตาลมากเกินไป วิ่งทุกคนวิ่ง ดูเหมือนในที่สุดเราก็หนีจากเธอได้แล้วนะ กระดาษแผ่นนี้คืออะไรหรอผีน้อย เธอเป็นอะไรอีกนะ่ะ เกิดอะไรขึ้นหรอเจ้าหญิงนิทรา เข้าใจแล้วเธอจะเรียกครอบครัวของผีน้อยมา นั่นใช่แม่ของเธอไหมผีน้อย โอ้เธอชอบบีสกับ Rapunzel มากเลยสินะ นี่มันหายนะชัดๆ พวกเขาดูยุ่งกันสุดๆเลย ดูเหมือนแม่ของเธอจะหาไม่ง่ายเลยนะผีน้อย เธอคิดว่าไม้กายสิทธิ์จะช่วยได้ไหมผีน้อย มันก็ใช้การไม่ค่อยได้จนถึงตอนนี้ล่ะ เธอจะทำอะไรน่ะ ว้าวในที่สุดเธอก็ทำได้แล้วใช่ไหม นั่นดูไม่ค่อยเหมือนแม่ของผีน้อยอ่ะทุกคน มันคือผีร้ายหลบเร็ว ระวังด้วยนะทุกคนมันอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ โอ้ไม่เขาอยู่ตรงนี้ เขาไปแล้วเหรอ นี่คือแม่ของผีน้อย เธอต้องเป็นคนไล่ผีร้ายไปแน่ๆเลย ดูสิ เธอขอกระดาษแผ่นนั้นจากผีน้อย ว่าแต่มันคืออะไรน่ะ นี่มันตัวเลขอะไรเนี่ย เข้าใจแล้ว นี่คือเบอร์โทรศัพท์ของเธอ อย่าโมโหไปเลยนะเจ้าหญิงนิทรา ท้ายที่สุดแล้วเธอควรจะฟังให้มากขึ้น เท่านั้นเอง เธอใจดีจังเจ้าหญิงเงือกน้อย น้ำสักหน่อยจะช่วยดับร้อนได้ โอ้ไม่ มันว่างเปล่า มันต้องมีสักวิธีที่จะดับร้อนได้สิ ราชินีหิมะบอกว่าวันนี้เธอกินไอศครีมมากพอแล้วนะ ระวังนะเจ้าหญิงเงือกน้อย ไม้กายสิทธิ์ไม่ใช่ของเล่นนะ เอาไม่ เจ้าชายติดอยู่ในก้อนน้ำแข็ง เร็วเข้าราชินีหิมะทำอะไรสักอย่างสิ เธอต้องช่วยเจ้าชายออกมานะ ไม้กายสิทธิ์มันพังแล้ว มันใช้งานไม่ได้แล้วอะ ว้าว เครื่องเป่าผมอันนี้ทรงพลังสุดๆ มันจะละลายน้ำแข็งได้ทันทีเลย โอ้โอ้ ฉันคิดว่านี่มันไม่เป็นไปตามแผนแล้วล่ะ
Ah, na, voilà,
ไอเดียเจ๋ง วันนี้ร้อนจัง ร้อนจนน้ำแข็งละลายได้เลย โอ้เดี๋ยวก่อน สาวๆหยุดก่อนฉันคิดว่าเจ้าชายไม่สบายนะ เธอเป็นหวัดหรือเปล่าเจ้าชาย เดี๋ยวก่อนเธอคิดจะเอามันมาทำอะไรน่ะราชินีหิมะ เธอวางแผนจะทำแบบนี้กับเจ้าชายงั้นหรอ ในที่สุดก็มีคนที่มีความคิดจริงๆสักที อะไรน่ะนี่มันอันตรายมากกว่าเดิมอีก วิ่งเจ้าชายวิ่ง ระวังนะเจ้าชายไม้กายสิทธิ์อยู่ตรงนั้นเอง ในที่สุดเจ้าชายก็กลับมาขยับได้แล้ว นี่คือผลที่เกิดจากการเล่นกับไม้กายสิทธิ์ครั้งหน้าเธอต้องระวังมากกว่านี้นะ ดูรูปเก่าๆกันอยู่เหรอสาวๆ โอ้ตอนเธอเป็นเบบีเธอน่ารักสุดๆเลย Rapunzel ถ้าเราย้อนเวลาได้ก็ดีเนาะใช่ไหมอลิส ไม้กายสิทธิ์อันเนี้ยเอาไว้ทำอะไรหรอ อ๋อเธอเสก Rapunzel ให้กลายเป็นเด็กทารก เธอ perfect สุดๆ เฮ้ยเธอหายไปไหนแล้วอ่ะ อยู่นี่เอง ไม่ไม่ไม่คุกกี้ไม่ดีสำหรับทารกนะ โอ้โอ้ฉันคิดว่าเธอเสียใจล่ะ ไม่นะรีบโปรดอย่าร้องไห้เลยนะตัวเล็ก Rapunzel น้อยอาจจะหิวก็ได้นะอลิส อาฮ่า ในที่สุด เฮ้ย นั่นไม่น่ารักเลยนะ เธอหายไปไหนแล้วเนี่ย ระวังหน่อยนะ Rapunzel น้อย ไม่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  เธอจะทำแตกหมดแน่เลยอ่ะ มือไวมากอลิส กลุกกลุกไม่นะ เย้กลุกกลุกปลอดภัยแล้ว พอแล้วล่ะเจ้าตัวเล็ก กลับไปเป็นเหมือนเดิมได้แล้วล่ะ โอ้โอ้ เธอต้องเอาไม้กายสิทธิ์คืนมานะอลิส ไม่งั้นเลยก็แย่แน่ๆ เอาเลยอลิสได้จังหวะแล้ว เย้เธอกลับมาแล้ว Rapunzel
Oh. Huh?
แต่เดี๋ยวก่อนอลิสอยู่ไหนน่ะ โอ้ไม่นะอลิส
Oh.
เย้ไอศครีม นี่มันอร่อยที่สุดเลย
Uh-huh.
โอ้โอ้เธอไม่มีเงินเลยอ่ะแล้วเธอจะจ่ายเงินค่าไอศครีมให้สโนไวท์ได้ยังไงล่ะ ฉันไม่คิดว่าสโนไวท์จะสนใจแลกเปลี่ยนกับไม้กายสิทธิ์ของเธอหรอกนะ ว้าวเธอเปลี่ยนมันเป็นทองคำได้
Uh-huh.
หินสีทองแวววาวเงาวับเลยอ่ะ โอ้ไม่ อลิสขโมยไม้เกียร์สิทธิ์ของเธอไปแล้ว ว้าว คัพเค้กพวกนี้น่ากินจังเลย แต่มันไม่ใช่ของเธอนะอลิส โอ้ไม่ อลิส ตอนนี้เตาอบกลายเป็นทองไปแล้ว มันก็ใช้ไม่ได้แล้วอะสิ อย่ายุ่งกับตู้เย็นนะ อย่างนี้มันก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะสิ อลิส เธอกำลังพังห้องครัวนะ เธอเสกทุกอย่างให้กลายเป็นทองคำหมดเลยอะ อย่ายุ่งกับคัพเค้ก ถ้าเธอเสกมันให้กลายเป็นทอง พวกเราก็อดกินพอดี โอ้ไม่ เธอเสกพวกเขาให้กลายเป็นทองหมดเลย เธอจะแก้สถานการณ์นี้ยังไงอลิส ลองวิธีอื่นก่อนน่าจะปลอดภัยกว่านะ อลิส หยุดแกว่งไม้กายสิทธิ์ไปทั่วได้แล้ว โอ้โออะไรอีกล่ะเนี่ย ในที่สุด ราชินีหิมะก็มาช่วยแก้สถานการณ์แล้ว ได้เวลาทำให้ทุกอย่างกลับไปเข้าที่เข้าทางเหมือนเดิม เธอแก้สถานการณ์ได้เยี่ยมเลยราชินีหิมะ แล้วทุกอย่างก็กลับสู่ปกติอีกครั้ง เดี๋ยวก่อน เธอไปเอาคัพเค้กมากมายขนาดนี้มาจากไหนน่ะ ฉันมั่นใจว่าคราวหน้าเธอจะไม่เล่นของที่ไม่ใช่ของเธออีกนะ